ครับวันนี้ก็ ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีครับพอสมควร เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ นะฮะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับออกกำลังกายทุกวัน นะชีวิตของเราจะยืนยาว สามารถทำให้เราต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บ อาทิเช่นอายุห้าสิบปีขึ้นไปนี่แหละครับ ก็มีโรคตามมาพรวนเลยพรวนเลย ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวาน คอเลสเตอรอลโรคหัวใจตีบเส้นเลือด ในสมองตีบนะครับ เพราะฉะนั้น สี่ห้าโรคที่ผมกล่าวมานี้นะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นกับทุกๆท่านได้เลยถ้าเราประมาทกับชีวิตของเรานะครับ ก็อย่าลืมเชิญชวนออกกำลังกายด้วยครับเพื่อนๆวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ